คน แบ้
บ่ได้กินข้าว
แพะ แพะ แบ้ แกะ แกะ ป๊า ตัวนี้งามเนาะ มันใส่เสื้อบ่
บ่
เออ มาเบิ่งมันใส่เสื้อนะ ป๊า น่าฮัก เป็นตาฮักเด้
มันบ่ได้ใส่เสื้อ มันลายมัน
ลายมันบ่ นี่นาทุกคน เรากำลังจะไปนาก็จะถึงละ อันนี้แบ้สองตัว แบ้สองตัวนะคะ
อันนี้บนทางเขา ทางเขา
โน่ พู้นเนาะ ปู้
ไปเลย
ปู้ เดินกันมาเนาะ ปู้ เนาะ หากินอีหยัง หากินอีหยัง
น้ำไงเนาะ ไวไวไว น้ำที่ต้องน้ำมันผมเอาไปหมด
ป้าแม่
ผมอยากได้แบ้ตัวสีขาวน้อยๆ
ป้า ได้กินจะหมดถุงเลยน่ะ
มีหลายอยู่
โอ้ ตาย มีบ่เด้อ
มี
ป้า หมากน้อยๆ นี่เขาถางเลยนี่
เออ เก็บเล็กๆ นี่
โอ้ ไปกินแซ่บเด้ น่า มีด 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 จะเหยียบมีดไอ้วอง นี่ค่ะทุกคน มะระขี้นก เนี่ยมะระขี้นก หมากผักไส่นะ ภาษาลาวเขาเรียกหมากผักไส่ ภาษาไทยเขาเรียกมะระขี้นกเด้อ ใครมาถางวะ
เจ้าของที่
เจ้าของที่มาถาง
ออกเต็มหมดนี่
ไหนไม่เห็น โอ้ เต็มหมดอะ เอาบ่องถือนี่ โอ้ย เข็ดเอวดิ เดินมาดิ เข็ดเอว
เบิ่งลายลิงก่อน
โอ้ ดูเต็มหมด เอามาดู นั่นนั่นนั่น
ลูกละคำ ลูกละคำ เดี๋ยวหาเว้ย ต้องมายุ่งนี่
ไม่ใช่ คือชี้บอกมึง นี่ค่ะทุกคน บ้านมาเมืองลาวต้องกินแบบนี้แหละ ธรรมชาติ ธรรมชาติเมืองลาว ไปขี้ไปในป่านะ นู่นในป่านะ ขอ เดี๋ยวยกมือไหว้เขาก่อน พอไปถึง น่ะ เก็บ
แกงแค่นะ
ข้างเฮือนก็บ่ได้อึดนี่ เป็นป่าคือกันแหละ ลวงมองก็มีบางอันนี้นะ ไปกินเนาะ
แม่น
โอ้โห อยู่พู้นแห่งหลาย ผู้ฝากพู้น
ป้า
มันละขี้นก
เออ ขี้นก
ได้บรรละขี้นกเด้ กิน เอ้ย ของมักเด้
บ่ได้อึด ข้างทางบ่ได้อึด ต้นอย่างนี้ไปก็มี ต้นไปได้นั่นแหละ ตักดำลงต้มลงน้ำนี่ ห้วยเนี่ย เอายอดมันมาอ้อม
ป้าน่ะน้ำห้วย
อ้อมจะครบเป็นกระรอกแรก
มันแคบแคบนะ เมื่อก่อนมันกว้างนะห้วยนี่นะ ทุกคน ดูน้ำห้วย ห้วยนี่จะลงแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงนี่เลยแม่น้ำเซ น้ำเซเสร็จแม่น้ำโขงไปปู๊ แม่น้ำยาวไปปู๊
พอดีงาม พอดี
ปลาหลายเด้นี่ ยิ่งหลายนี่ ต้องซื้อแล้ว นี่น้องของ เอ้ย นี่งามๆ เด้ นี่ น้อยๆ นี่ก็แซ่บเด้ นี่ นี่ ไม่เห็นหุ่งจังได๋
ต้องเห็นหุ่งเลยนะ
เออ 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 อย่าไปตรงนั้นเลย ไปเมืองนั้นแน่
อะไรนะพี่เด
หลายนี่ ป้านี่ ว้าว ถือไม้โทฟี่มาด้วย ป้า เจ้าจะไป
ใส่แบบใด ของเจ้าใส่แบบใด